สวัสดีค่ะ ชวนมาออกกำลังกาย ชวนมาฝึกโยคะกันในช่วงเวลาเช้านะคะ จริงๆแล้วนำฝึกเวลาฝึกโยคะเนี่ยทั้งช่วงเช้าแล้วก็ช่วงเย็น ถ้าในช่วงกลางวันไม่มีสอนเนี่ยบางวันก็จะฝึกโยคะเหมือนกันนะคะ แต่ว่า เท่าที่เท่าที่ดูจากร่างกายมานะคะ เวลาที่เราฝึกโยคะในตอนเช้าเนี่ยจะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยสดชื่น มัน จะรู้สึกว่าสดชื่นแล้วก็สามารถใช้ชีวิตอยู่ได้แบบ happy แบบเต็มวันนะคะ เพราะการฝึกโยคะเนี่ยมันจะทำให้ระบบไหลเวียนโลหิตระบบต่างๆภายในร่างกายของเราเนี่ยค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ ระบบทุกระบบทั้งลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่ทุกส่วนของร่างกายจะเกิดการทำงานขึ้น เมื่อระบบการทำงานในร่างกายภายในเนี่ยทำงานดีนะคะ เขาจะสะท้อนออกมาที่ความรู้สึกที่ผิวพรรณที่ สีหน้าแววตาอารมณ์ที่ทุกอย่างที่ออกมาทางร่างกายที่เป็นผลลัพธ์ให้คนภายนอกเห็นนะคะนำ confirm ค่ะมาฝึกโยคะกันในช่วงเช้าพอดีนำมาทางสายโยคะนำฝึกโยคะนะคะ แต่จริงๆแล้วคนที่ออกกำลังกายเนี่ยเราสามารถออกกำลังกายในรูปแบบอื่นๆได้นะคะ แต่ส่วนใหญ่จะเราจะสังเกตคนทั่วๆไปเนี่ยเขาจะออกกำลังกายกันในตอนเช้าๆนะคะ ดีมากๆค่ะ ระบบไหลเวียนโลหิตต่างๆเนี่ยดีขึ้นหมดทั้งร่างกาย ระบบเผาผลาญก็ทำงานดีขึ้นและที่สำคัญเนี่ยเราจะสามารถเลือกทานอาหารอะไรก็ได้นำใช้คำว่าอะไรก็ได้เลยนะคะ อะไรก็ได้เนี่ยบนความ บนความที่ที่เรามีข้อมูลเกี่ยวกับการทานอาหารแล้วนะคะ ว่าอาหารอันเนี้ยคลีน อันเนี้ยดีต่อสุขภาพ อันนี้ไขมันน้อย อันนี้มีไขมันดีแบบนี้ค่ะ เราเลือกทานอาหารบนความรู้ที่ถูกต้องด้วยนะคะ เราถึงจะใช้คำว่าอะไรก็ได้เนาะลองค่ะ ลองใช้ชีวิตในยามเช้าด้วยการออกกำลังกายกัน สำหรับน้ำเนี่ยน้ำเลือกการฝึกโยคะ เพราะว่าการฝึกโยคะอย่างที่น้ำบอกนะคะ จะเป็นการฝึกหายใจไปด้วยในตัว โยคะมีระบบการฝึกหายใจที่ดีมากๆเลย น้ำได้ลงคลิปที่เกี่ยวกับการหายใจนะคะ อย่างเช่นการเปล่งเสียงโอมพร้อมกับการหายใจไปด้วย เพราะเขาจะทำให้ระบบจักระทั้งเจ็ดของเรานะคะ อันนี้จักระทั้งเจ็ดเนี่ยจะอยู่ในศาสตร์ของโยคะนะคะ การหายใจแบบโอมเนี่ยจะทำให้ระบบจักระทั้งเจ็ดของเราเนี่ยถูกกระตุ้นการทำงานนะคะ ซึ่งถ้าทำแบบนี้ในทุกๆเช้าก็หมายถึงว่าเรากระตุ้นการทำงานของเจ้าเจ็ดจักระของเราในทุกๆวันค่ะ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีอีก คือทุกเรื่องเป็นเรื่องที่ดีสุดๆในชีวิตค่ะ เพียงแค่ขอให้เราเนี่ยตัดสินใจในการเลือกออกกำลังกายเลือกฝึกโยคะในตอนเช้าๆนะคะ เรามาฝึกโยคะกันค่ะ